สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยกับดร.นายแพทย์วโน เหล่าหาวนิช ที่ปรึกษากรรมาธิการ ศาสนาศิลปวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎรและผู้อำนวยการสถาบันการที มหาลัยรังสิต ในประเด็นที่ว่า พรหมลิขิตคืออะไร ใครเป็นคนลิขิต แล้วความเชื่อเรื่องนี้เนี่ยมันเชื่อเฉพาะคนไทยหรือ คนที่นับถือพุทธศาสนา
ครับ
ดร.พรหมลิขิตคืออะไรครับ
พรหมลิขิต จริงๆไม่ได้เริ่มประเทศไทยหรอกครับ
ครับ
เป็นความเชื่อมีมานานแล้ว ในอินเดียนะฮะ
ครับ
ตั้งแต่ก่อนจะมีศาสนาฮินดูด้วยซ้ำมั้ง
ก่อนศาสนาฮินดู
ครับในยุค คือศาสนาฮินดูนี่ไม่เหมือนที่เราเข้าใจสมัยพุทธกาลนะ
ครับ
สมัยนั้นยังไม่มีศาสนาฮินดูเป็นเขาเชื่อในคัมภีร์พระเวท
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เชื่อว่าพระพรหมเป็นผู้สร้าง
ครับ
โลก
ครับ
นะครับ อันนั้นมีมาก่อนพุทธศาสนาแน่นอน
ครับ
แล้วก็มีวรรณะทั้งสี่
ครับ
คราวนี้ความเชื่อเรื่องพรหมลิขิตมันมีมาก่อน
ครับ
นะครับ โดยเชื่อว่าก่อนจะมาเกิดเนี่ย พระพรหมท่านเป็นผู้สร้างโลกนะ
ครับ
แล้วก็เขียนไว้ลิขิตก็คือการเขียน
ครับ
เขียนไว้ที่ไหนฮะเขียนไว้ที่หน้าผาก
ครับ
ของมนุษย์ทุกคนที่จะเกิดมา เพราะฉะนั้นตอนเราทำหน้าผากย่น มันจะมีรอย
เป็นบรรทัด
เป็นเหมือนกับเส้นใช่ไหมฮะ
ครับครับ
เขาก็เชื่อว่า มันมี อักขระ ที่จารึกไว้ที่หน้าผากของมนุษย์ทุกคนเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นเส้นเส้นนี้เรียกว่าพรหมลิขิต
ครับ
นะครับพระพรหมลิขิตก่อนมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยท่านก็เขียนไม่หมดอะ อายุ1 ขวบ2 ขวบจะมีอะไรเกิดขึ้นต่างทำอะไรบ้างนะครับจะ
ครับ
ทำงานอะไรแต่งงานเมื่อไหร่
ครับ
ทำอะไรบ้าง
ครับ
แล้วก็จะตายเมื่อไหร่
ครับ
ทุกอย่างถูกกำหนดไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เพราะงั้นไปเปลี่ยนไม่ได้
ครับ
แผนผังชีวิตเนี่ย มนุษย์ไม่มีสิทธิ์เปลี่ยน
ครับ
ยังไงก็อย่างนั้น เพราะพรหมลิขิตไปแล้วเพราะงั้นเกิดการยอมรับ เพราะฉะนั้นชาวอินเดียแม้ถึงปัจจุบันเนี่ยในความเชื่ออันนี้ก็ยังมีอยู่ เขาก็เชื่อว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ต้องยอมรับ เพราะฉะนั้นชีวิตมันพัฒนาไม่ได้ไง
ถ้าเกิดขึ้นแล้วต้องยอมรับพัฒนาไปได้
ต้องยอมรับเลยเพราะว่ามันต้องเป็นอย่างนี้เพราะว่ามีพรหมลิขิต
ครับ
อายุเท่านี้จะต้องได้เรียนหนังสืออายุเท่านี้พ่อแม่ตายอายุเท่านี้ต้องไปเจออุบัติเหตุอายุเท่านี้
ครับ
ทำงานอายุเท่านี้ตกงานอายุเท่านี้เกิดอะไรขึ้นทุกอย่างมีกำหนดไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
หนีไม่ได้เลย
ครับ
นั่นก็เรียกว่าพรหมลิขิตฮะ แล้วก็เป็น รอยเส้นรอยที่หน้าผากของทุกคนของมนุษย์ทุกคนนะ
ครับ
อันนั้นคือเป็นความเชื่อแต่ดั้งแต่เดิมของชาวอินเดียโบราณ
ครับก่อนมีศาสนาพระ
ก่อนมีพุทธ
ก่อนมีพุทธ
ก่อนมีพุทธศาสนานะฮะแล้วก่อนจะมีศาสนาที่เรียกว่าฮินดู
ครับ ครับ
ฮินดูตอนนี้นะฮะปี 2077 เอง
1,077 เอง
2077 นะฮะ
แต่ของพุทธศาสนา
เยอะแล้ว
2,500
63แล้ว
ทั้งที่พุทธศาสนาเกิดที่หลังเขา
ถ้านับของปี คือศาสนานี้ไม่ได้อยู่นิ่งนะ
ครับ
เราคิดว่าศาสนานี้มันอยู่นิ่งอยู่ในตำราไม่ใช่
ครับ
ศาสนามีการเปลี่ยนมีพลวัตเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ครับ
นะฮะความเชื่อหนึ่งแล้วมันก็จะนำมาสู่ความเชื่อหนึ่ง
ครับ
แล้วก็แตกลูกแตกดอกมากมายไม่ได้หยุดนิ่ง
ครับ ครับ
นะครับ ความเชื่อเรื่องพรหมลิขิตเนี่ยก็ไม่ได้มีเฉพาะในหมู่ชาวอินเดียในยุคพุทธก่อนพุทธกาลหรือพุทธกาลหรือตอนนี้เท่านั้น
ครับ ครับ
ในกลุ่มของชาว คริสเตียนก็
ครับ
มีความเชื่ออันนี้
มีความเชื่อนี้
ใช่ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในคริสเตียน นิกายลูเทอรัน
ครับ
นะครับของมาร์ตินลูเทอร์
ครับ
ซึ่งเป็นคนทำให้เกิดโปรเตสแตนต์
ครับ
ขึ้นมา
ครับ
มาร์ตินลูเทอร์เนี่ยก็เชื่อเลยครับว่ามนุษย์ เกิดมาเนี่ยเพราะผู้เป็นเจ้ามีแผนผังเรียบร้อยหมดทุกคน
ครับ
เปลี่ยนอะไรไม่ได้ที่เราคิดว่าเปลี่ยนได้ทั้งหมดนั้น ก็มาจากขอบเขตซึ่งแผนผังของพระเจ้าที่ทำไว้ให้แล้ว
ครับ
อันที่จริงพระผู้เป็นเจ้ามีแผนให้ทุกคนแล้ว ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม
มีแผนให้หมด
ใช่ให้ผมเป็น ดร.มโนนะเป็นคุณหมอมโนเนี่ยก็เพราะว่ามันมีแผนของพระผู้เป็นเจ้าเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ของคุณไตรเทพก็มีแผนเรียบร้อยให้เป็นคุณไตรเทพ
ครับ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนั่นก็อยู่ในแผนของพระผู้เป็นเจ้าทั้งหมด
ครับ
ตั้งแต่ต้นจนจบ
ครับ
แก้อะไรไม่ได้เลย ความเชื่ออย่างนี้ก็มีอยู่ นะฮะ
ครับ
ไม่ได้มีเฉพาะของ ชาวฮินดูคนไทย
ครับ
ชาวพุทธทั้งนั้น ไม่เป็นอย่างนี้ครับ
ครับ
แม้กระทั่งในศาสนาอิสลามก็มี
ครับ
นะครับ ไปทำอะไรไม่ได้ก็ขึ้นอยู่การตีความแล้วก็เป็นไปได้ในการตีความด้วยว่าพรหมลิขิตมันมีจริงหรือไม่มีจริงเนี่ย
ครับ
มันดูได้สองอย่างเสมอ
ครับ
นะครับ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าโต้แย้งว่ามันไม่มีจริงหรอก มันขึ้นกับฟรีวิล
ครับ
มนุษย์มีเจตนาที่พระผู้เป็นเจ้าให้มา ในการกำหนดโชคชะตาตัวเองไหม นะครับในการลิขิตชีวิตตัวเองไหม
ครับ
ถ้ากลุ่มหนึ่งก็บอกว่ามีนะฮะอย่างพุทธศาสนาเนี่ย ถือว่ามันมี เพราะงั้นเราคิดว่าเราเป็นเราได้เราสามารถพัฒนาได้เราสามารถจะตรัสรู้ได้
ครับ
เราสามารถจะเป็นคนที่ดีกว่าได้แล้วแต่ขณะเดียวกันเราเลวลงก็ได้
ครับ
ขึ้นอยู่ว่าเราคบกับใครขึ้นอยู่ว่าได้รับการเลี้ยงดูอะไร
ครับ
ขึ้นอยู่กับว่าวางแผนชีวิตกำหนดอะไรบ้างไม่กำหนดอะไรบ้าง
ครับ
ไม่ใช่ชีวิตอยู่ในกรอบซึ่ง ซึ่งพระผู้เป็นเจ้ากำหนดมาให้แล้วทั้งหมด
ครับ
เป็น ลายลักษณ์อักษรซึ่งมองไม่เห็นเขียนที่หน้าผาก
ครับ
อันนั้นทางพุทธศาสนาปฏิเสธเรื่องนี้
ครับ
นะครับแต่คนไทยจำนวนมากก็ยอมรับ
แบ่งมีสองพวก
มีสองพวก พวกหนึ่งก็ยอมรับ พวกหนึ่งไม่ยอมรับ
ครับ
นะครับพวกที่ศึกษาพุทธศาสนาเนี่ยก็ถือว่าเราเนี่ยเกิดมาเพื่อพัฒนาตัวเอง
ครับ
แล้วเราสามารถพัฒนาเป็นสัตว์โลกที่พัฒนาตัวเองได้
แล้วถ้าพรหมลิขิตเนี่ยทำให้เกิดข้อจำกัดในการพัฒนาถ้าพูดอย่างนั้น
แน่นอนแน่นอนเพราะว่าเราก็คิดว่ามันกำหนดไปแล้วอะนะ
เป็นมากกว่านี้ไม่ได้
เป็นมากกว่านี้ไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นคนไปเกิดบรรณพราหมณ์ก็เป็นบรรณพราหมณ์ก็ยอมรับเป็นบรรณสูตรก็ยอมรับ
ครับ
เพราะงั้นไม่เข้าไปแก้อะไรทั้งสิ้น
ครับ
ยอมรับง่าย
ครับ
ข้อดีก็คือว่าใจสบายไง
ข้อดีคือความสุขทางใจ
ใจสบายไม่ต้องคิดอะไรมาก
ครับ
อยู่อะไรเกิดขึ้นก็เกิดอะไรจะเกิดก็เกิดรับได้หมด
ครับ
นั่นก็คือเป็นความที่เป็นความเชื่อที่ทำให้ใจสบายมาก
ครับ
แต่ว่าในลึกเข้าไปกว่านั้นก็คือว่า เราสามารถจะวางแผนอะไรได้บ้างไหม ถ้ามันสำเร็จเนี่ยมันสำเร็จเพราะว่าพรหมลิขิตไหมพระผู้เป็นเจ้าบันดาลไหม พวกหนึ่งก็บอกว่าอ๋อจริงๆไอ้ที่เราคิดว่าเราวางแผนเนี่ยจริงๆเป็นแผนพระผู้เป็นเจ้าเตรียมไว้แล้วล่ะ ถ้ามันสำเร็จ ถ้าไม่สำเร็จก็บอกพระผู้เป็นเจ้าวางแผนไม่ได้เป็นอย่างนี้ให้เราไม่สำเร็จ เพราะงั้น
คือถ้าไม่สำเร็จเนี่ยไม่ใช่ผู้เป็นเจ้าแผน
ก็ เขาพวกที่เชื่อในพรหมลิขิตก็บอกพระผู้เป็นเจ้าเขียนไว้แล้ว
เขียนไว้แล้วว่าต้องไม่สำเร็จ
ว่ามันต้องสำเร็จสำเร็จก็ พระพรหมเขียนไว้แล้ว
ครับ
อย่าไปดีใจมาก
ครับ
งั้นเราก็อยู่ไปวันๆหนึ่งทำเรื่อยๆนะครับนั่นก็เป็นความเชื่อ แต่ถามว่าความเชื่อแบบนี้การพัฒนา ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันไปไม่ได้ไง
ครับ
ทางจิตวิทยาอาจจะสบายใจดีครับไม่ต้องคิดอะไรมาก
ทางจิตวิทยานี่สบายเลย
สบายเลยไม่ต้องโทษอะไรเลยบอกพรหมลิขิตอย่างเดียว
ครับ
มันเป็น destiny
ครับ
เป็นแผนผังของผู้เป็นเจ้านะครับ
ครับ
งั้นเราคิดได้สองแบบเสมอ
ครับ
นะครับแบบหนึ่งมี free will
ครับ
มีเจตจำนงอิสระในการดำเนินชีวิตของเรา
ครับ
แล้วเราก็วางแผนชีวิตเราเป็นขั้นเป็นตอน อาจจะใช้หลักการของธรรมะอิทธิบาทสี่
ครับ
นะครับก็เริ่มจากฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา
ครับ
แล้วก็พัฒนาขึ้นไป หรือใช้มงคลละสูตรก็ได้
ครับ
ก็พัฒนาขึ้นมา เพราะเรายังมีการตัดสินใจได้ของพุทธศาสนาถือว่าจิตนี่สำคัญ
ครับ
เจตนาสำคัญมากพระพุทธเจ้าถึงตรัสว่าเจตนาหเว กัมมังวทามิดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
ครับ
เรากล่าวว่าเจตนาคือกรรม
ดรครับ
เพราะงั้นนั่นเป็นเรื่องสำคัญ
พรหมในพระพุทธศาสนากับพรหมในฮินดู องค์เดียวกันไหม
ไม่เหมือนกัน
ยังไงครับ
พรหม ใน ฮินดูยุคแรกเนี่ย ไม่มีรูปร่างนะ พรหมคือธรรมันกับอัตมันอันเดียวกัน
ครับไม่มีรูปร่าง
เป็นเหมือนกับวิญญาณของเอกภพทั้งหมด
ครับ
แล้วเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
นะฮะ อันนั้นในศาสนาฮินดูเนี่ย คือต่อมามี วิวัฒนาการเยอะมากเลย
ครับ
แล้วก็พระพรหม ในอินเดียปัจจุบันนี้ มีศาลอยู่แห่งเดียวเอง ทั้งประเทศ ทั้งอย่างเดียว
มีศาลพระพรหมอยู่แห่งเดียว
ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนเขาไม่ได้ตั้งบ้านอื่นเขาไม่มี
คือในเมืองไทยนี่เกิด
พระพรหมเนี่ยมีที่อินเดียเนี่ย
ทำไปทั่ว มีทั้งแผ่นดินอินเดีย
มีที่เดียว
มีที่เดียว
ครับ
นะฮะ แล้วห้ามถ่ายรูปด้วย
อ่า
แล้วผมบอกพระพรหมสมัยต่อมาก็มี5 เศียร
ครับ
แล้วตอนหลังถูกตัดเป็นเศียรหนึ่งหรือ4
ครับ
พระพรหมก็เลยมี4หน้า แล้วก็มีเรื่องรอยพรหมมี4หน้าอีก
ครับ
นะครับแต่ว่าพระพรหมเนี่ยในพุทธเนี่ยตำนานพุทธเนี่ยนะฮะ
ครับ
พระพรหมนั้นไม่มีเพศ
ครับ
นะครับ ประพฤติพรหมจรรย์
ครับ
แล้วแต่ว่าเป็น plural ได้ธรรมานิได้เพราะงั้นมีหลายองค์
ครับ
อยู่ในพรหมโลก
ครับ
ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับ กำลังของฌานสมาบัติ
ครับ
ว่าตายอยู่ในสมาบัติอยู่ในปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานหรือจตุตฌาน
ครับ
ถ้ากำลังเข้าสมาบัติอยู่แล้วตายตอนนั้นน่ะก็ไปเกิดเป็นพรหม
ครับ
แล้วก็จะมีอายุอยู่เป็นกัปเลย อยู่ในพรหมโลกนั้น
ครับ
นะครับกัปหนึ่งก็คือตั้งอายุโลกเรา
ครับ
แล้วอยู่ด้วยกำลังฌานสมาบัติ
ครับ
นะฮะ นั้นพระพรหมเนี่ยก็ จะมีได้หลายองค์มาก
ครับ
แต่ในตำนานของ ศาสนาฮินดูนะฮะศาสนาพระเวทพระพรหมมีได้แค่หนึ่ง
ครับ
ศาสนาพระเวทนี้จริงๆพระพรหมไม่ได้ถูกระบุไว้ในคัมภีร์พระเวทนะ
ครับ
มายุคหลังอีกในคัมภีร์อุปนิษัท เรื่องตอนนั้นกำลังกระแสวงหาความรู้ในการตรัสรู้ธรรม
ครับ
ความคิดในเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเริ่มมีชัดขึ้น
ครับ
แต่ในคัมภีร์ฤคเวทเนี่ยไม่มี
ครับ
การเวียนว่ายตายเกิด เทพก็เป็นเทพ
อยู่อย่างนั้น
อยู่อย่างนั้นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์
ครับ
นะแล้วไม่เทพกับเทพไม่เคยมายุ่งเกี่ยวกัน
ครับ
นะครับ ส่วนของแล้ว จักรวาลของพระเวทนี่ง่ายมากเลย ก็มีท้องฟ้าแบนเป็นดินโลกก็แบนโลกแบน
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มีดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาว นักสัตว์ต่างๆเลื่อนไประหว่างท้องฟ้ากับโลก
ครับ
แค่นี้ ส่วนเทพก็อยู่ส่วนเทพมนุษย์ส่วนมนุษย์ ไม่เกี่ยวกัน ต่อมาพอถึงคัมภีร์อุปนิษัทก็เริ่มละ
ครับ
ว่ามนุษย์ตายแล้วไปเกิดเป็นอะไร
ครับ
ไปเกิดเป็นสัตว์นู่นสัตว์นี่ขึ้นมาเริ่มเกิดขึ้น จนตอนหลังเนี่ย พอศาสนาเชนเริ่มก่อตัวขึ้นมา
ครับ
นะครับ ก็ เป็นรูปเป็นร่างเชื่อในเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดแต่อีก มัคคลิโคสาระเนี่ยก็เชื่อว่ามันมี พรหมลิขิต
เช่นเดียวกัน
เช่นเดียวกันแต่พรหมลิขิตของมัคคลิโคสาระเนี่ย เขาเชื่อว่ามนุษย์คนหนึ่งต้องเกิดไปอีก
ไม่
แสนชาติเท่านี้ชาติต้องเกิดเป็นนี้เกิดเป็นนี้เกิดเป็นนี้เกิดเป็นหญิงแค่นี้เกิดเป็นชายเท่านี้เกิดเป็นสัตว์เท่านี้
ครับ
แล้วในที่สุดจึงตรัสรู้ธรรม เพราะงั้น คุณวางแผนไว้ยังไงก็ตามคุณมันเป็นแผนอย่างนี้แล้วจึงเกิดเท่านี้ชาติแล้วก็เป็นอย่างนั้น
ครับ
อันนี้คำสอนของมัคคลิโคสาระ
ครับ
เป็นพรหมลิขิตเขาเชื่อว่ามีแผนผังเรียบร้อยของแต่ละคนไม่ต้องทำอะไร
ครับ ครับ
คุณจะไปเป็นนักพรตเป็นสมณะก็เพราะ
พรหมลิขิต
พรหมลิขิต ทุกอย่าง มีการวางแผนไว้หมดแล้ว
ครับ
นั่นคือมัคคลิโคสาระเป็นคำสอนในยุค ก่อนพระพุทธศาสนาพวกพอๆกันน่ะ
ครับ
จะเกิดขึ้นก่อนแล้วก็สืบทอดมา
ครับ
ซึ่งพระพุทธเจ้าปฏิเสธ คำสอนเหล่านี้
ครับ
ต่อมามหาวีระ ไม่ได้เชื่อว่ามีพรหมลิขิต
ครับ
แต่เชื่อว่าขึ้นอยู่กับการกระทำซึ่งเป็นกายกรรม
ครับ
ไม่ใช่ วจีกรรมหรือมโนกรรม
ครับ
กายกรรมของคนนั้นทำอะไรไว้แค่ไหน
ครับ
บำเพ็ญตบะอดข้าวไว้กี่เท่าไหร่เท่าไหร่ จึงได้ ในที่สุดแล้วได้เป็นติถังกระหรือเป็นอรหันต์กับเขาอีกคนหนึ่ง
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นทฤษฎีพรหมลิขิตมีมา ตั้งแต่นานมาแล้ว
ครับ
นะครับตั้งแต่มนุษย์เริ่มเชื่อพระเจ้า
ครับ
แล้วก็เชื่อเรื่องการบินยิ่งต่อมาเกณฑ์ว่ายแต่เกิดก็เข้าไปอยู่นั้นอีก
ครับ
ไม่ได้มีเฉพาะใน ศาสนาแบบในของคริสต์อย่างเดียว
ครับ
เนี่ยครับ
ก็คือ ประโยชน์ของพรหมลิขิต มีไหม
ก็สบายใจไง
สบายใจ
ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก สำเร็จก็สำเร็จ
ไม่สำเร็จก็
ไม่สำเร็จก็ไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จ คือทางจิตวิทยานี้ถือว่าโอเค
ก็สบายใจไม่ต้องเสี่ยง
สบายใจไม่ต้องเสี่ยงแต่ถ้าทางวิทยาศาสตร์
ไม่ได้คุณ
พัฒนาไม่ได้เลย
พัฒนาไม่ได้คุณจะเป็นที่
ครับ
คุณจะก้าวหน้าในงานคุณต้องทำงานคุณต้องเสียสละถูกไหม
ครับ
คุณต้องมีคุณธรรม
ครับ
ถูกไหมฮะถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ต้องมี good governance
ครับ
ต้องมี การ คุณธรรม
ครับ
ไม่งั้นคุณก็ทำให้สังคมแย่
ครับ
ต้องมีสำนึกในสังคม
ครับ
ถ้ายังเอาเรื่องโควิด -19 เนี่ยถ้าคนที่เชื่อพรหมลิขิตก็บอกมันอย่างเงี้ย
ครับ เดี๋ยวมันก็หายของมันเองใครจะตายก็ตาย
เดี๋ยวมันหายกับมันเอง ใช่ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก
คือนี่ถ้าคิดแบบพรหมลิขิต
ใช่สบายใจ
ก็เหมือนกับถ้าคิดว่าเป็นเรื่องกรรม
เรื่องกรรมเก่าโอเคกรรมเก่าก็ได้เหมือนกันอันนั้นมาเรื่องพุทธ
อ่ะ ครับ
กรรมเก่าจะมีอีกสองแง่
ครับ
อันที่หนึ่งก็คือคนที่ตายสมควรในการตายเพราะว่าทำบุญมาเท่านี้
คิดครับ
กรรมตามมาทัน
กรรมเก่ากรรมตามมาทัน
ถูกไหมฮะ
ครับ
อันที่สองคุณอยากมีอายุใช่ไหมอ่ะแก้กรรมทำไงทำบุญเยอะๆ เพราะฉะนั้นวัดไหนที่สอนเรื่อง กรรมวัดนั้นรวยทุกวัด เพราะว่า คุณอยากได้เปลี่ยนอนาคตคุณทำบุญให้มาก
เพื่อไปแก้กรรมไม่ดี
แก้กรรมไม่ดี
ถ้าแปลความหมายของแต่ละตัวเนี่ย ในทางที่ผิดเนี่ย คน
ชีวิตเปลี่ยนนะ
ชีวิตเปลี่ยนเลย
ใช่ปิดบัญชีโลกเปิดบัญชีสวรรค์เป็นไงครับ จนกันทั่วหน้า <laughs> ฆ่าตัวตายไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
ครับ
แล้วไปโทษใคร
ครับ แล้วเจอสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันอยู่ใน DNA คนเลยเหรอ
ไม่หมายว่ามนุษย์เราต้องการคำตอบไง
ครับ
พอเราเริ่มตั้งคำถามได้ พอมีศาสนาเป็นวิธีการหนึ่งเป็นระบบในการตีความ
ครับ
ความเป็นจริงแล้วเราศาสนาทุกศาสนาสอนอย่างหนึ่งว่าศาสนาของข้าเนี่ย สอนความเป็นจริง ไม่มีศาสนาไหนบอกว่า ศาสนาฉันสอนเรื่องโกหก ไม่มีในโลก
ทุกศาสนาสอนเหมือนกันว่า
ความเป็นจริงสอนสัจธรรมนี่คือสัจธรรม
นี่สัจธรรมของโลก
ใช่ของสากลจักรวาลเลย
ครับ
เพราะงั้น ต้องเชื่อ ไม่เชื่อคุณก็ไม่ใช่ศาสนิก
แสดงว่าไม่มีศาสนาใดดีที่สุด เพราะทุกศาสนาดีที่สุดอยู่แล้ว
ทุกศาสนาก็ต้องเจ้าคนที่เชื่อก็บอกว่าศาสนาฉันดีที่สุดเสมอ
ครับ
นั่นคือหลักการของศาสนาแต่ละศาสนาแล้วศาสนาถึงเป็นต้นกำเนิดให้เกิดความรุนแรงในสังคมได้เกิดสงครามได้และเป็นสงครามที่ยืดเยื้อและยาวนานที่สุดอย่างสงครามครูเสดนี่300 ปี
เดี๋ยวเราจะคุยเรื่องสงครามศาสนากันอีกคลิปหนึ่งต่างหากว่าสงครามศาสนานั้นมันหนักขนาดไหน
ครับ
ดรครับก่อนจะจบเรื่องพรหมลิขิตเนี่ยทำไมดรอยากพูดเรื่องพรหมลิขิต
เพราะผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เราควรจะเข้าใจมานะฮะ แล้วว่ามันเป็นความเชื่อที่มาจากบรมโบราณยาวยานมากและไม่ใช่ว่ามันหมดไป
ครับ ครับ
และมีมาตั้งแต่ในศาสนาก่อนศาสนาฮินดูอีก
ครับ
นะครับใน ความเชื่อของมัคคลิโคสาระเนี่ย แล้วก็รับ มีมาแล้วนะครับแล้วในคริสตศาสนาก็มีอีก
ครับ
ในพุทธชาวพุทธก็เชื่อกันประเพณีไทยก็ยังเชื่อกันอยู่
ครับ
นะฮะเพราะงั้น เราควรจะทำความเข้าใจให้ดี
ครับ
มีทั้งคุณและโทษครับ
แค่นี้ครับสวัสดีครับ